สวัสดีค่ะ ขอเสียงหน่อยเลย ก็เพราะว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้เธอจะแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้าย เพราะฉันยังไม่เข้าใจว่าใจจริงๆของเธอต้องการแค่ไหน บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรู้ว่าเธออะไร อยากรู้ฉันควรเสียแค่ไหน อยากเสียใจเสียน้ำตา โอ้ โอ้ สวัสดีชาวกาฬสินธุ์ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ขอเสียงปรบมือกับคุณมีนพีชยาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวยไหมคะ
เออ
แหมหมดแรงแล้ว
นี่ เออ
หมดแรงแล้ว
นะฮะ
หมดแรงแล้ว
ครับผม
เป็นไงคะ
ค่ะน่ารักมากค่ะ
มา มากาฬสินธุ์มาโตโยต้าไดฟ์ทูเกเตอร์วันนี้มาร่วมเดินทางกับเรา
ครั้งแรกเลย ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้รู้สึกอบอุ่นมาก แล้วก็ดีใจมากที่ได้มาที่นี่ครั้งแรกค่ะ
โอ้โห แล้วปกติเนี่ยมาถึงเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับรถ
อืมครับผม
ค่ะ
ค่ะ ปกติคุณมีนเนี่ยเอ่อใช้รถอะไรอยู่
ก็ตอนนี้ที่บ้านก็มีแคมรี่อยู่ค่ะเป็นโตโยต้าแคม
อ๋อ
อืม
รี่สองคันเลยมีสีบรอนซ์แล้วก็สีดำ
โอ้โห
โอ้โหแปลว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ใช่ไหมฮะอืม
ใช่เพราะว่าใช้ดีมากใช่ค่ะใช้ดีมาก
เป็นไงบ้างคะใช้ดีไหมคะ
ครับผม
ใช้ดีเพราะว่าข้างในเนี่ยกว้างขวางแล้วก็มีโตโยต้าไฮบริดด้วยนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะก็ช่วยลดโลกร้อนด้วย
อืม
นี่ อันนี้ก็จะเป็นวิธีรักษาโลกร้อนของคุณมีนอีกแบบ
นี่
ใช่ค่ะใช่
หนึ่งใช่ไหมคะอ่ะตอนนี้เนี่ยนะคะ
อ่า ครับผม
เดี๋ยวจะพาคุณมีนไปลงทะเบียน เข้ามาลงทะเบียนหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
เข้ามาได้ยังไงคะ
ก็เดินเข้ามาเมื่อกี้
นะใครเป็นคนไปก็มาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราพาไปลงทะเบียน
ครับผม
ได้ค่ะ
พาไปดูจุดต่างๆ ไปเดินทางด้วยกันนะคะว่าวัน
ค่ะ
ครับผม
นี้เนี่ยงานของเรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรียนเชิญเชิญเลยค่ะอ่าน้องๆ
ได้ ได้
หนูๆ ทุกๆคนค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนอยู่ตรงนี้เดี๋ยว